สวัสดีวันนี้มาพบกับรีวิวที่โอ้โห มือถือที่คุ้ม คุ้มสุดๆในโลกนะครับ คุ้มศาสตร์ คุ้มไม่รู้จะคุ้มยังไง มันไม่มีคำพูดที่จะเปรียบเปรยได้แล้วนะฮะขนาดนี้ นั่นก็คือ Smart Max สี่จุดศูนย์ Plus นั่นเอง มันจะมีรุ่น สามจุดห้า ด้วยนะ แต่อย่าไปซื้อครับ รุ่นนี้ เซเว่นนะครับ สาขาไหนมีเดินเข้าไปเลย แล้วไปบอกว่าย้ายค่ายเบอร์เดิม แล้วบอกว่าเติมเงินซื้อรุ่นเนี้ยก็เติมเงินเข้าไป เหมือนก็ได้ฟรียังไง คือเราเติมเงินไป ห้าร้อยอ่ะ มันก็ยังอยู่ในเครื่องในในซิมใหม่ที่เราได้ เขาจะให้มาสองซิม คือซิมที่เราย้ายแล้วก็ซิมใหม่ที่เปิดให้ ส่วนซิมใหม่ที่เปิดให้ก็จะได้เครื่องนี้มาฟรีเลย แล้วก็จะมีเงินข้างในอยู่ห้าร้อยงงไหมเนาะเริ่มจะงง ทีนี้มาดูในกล่องครับ กล่องเนี่ยเป็นสไตล์นี้ ซึ่งผมว่ามันทำน่ารักฟุ้งฟิ้งนะฮะสุดติ่งกระทิงเปียว เปิดออกมา อันนี้คือผมแกะแบบมั่วซั่วมาแล้วนะ จริงๆเขาแพ็กเกจดีมาก มีฟิล์มแถมมาให้ ส่วนมากเขาจะติดกันไม่ได้ แล้วเขาจะดึกทิ้งนะครับ นี่เราไม่ติด เครื่องละห้าร้อยเราคิดว่าปล่อยให้มันเป็นร้อยก็คงไม่เป็นไร นี่คู่มือ นะครับ เขาทำมาดีอ่ะ นี่กลับแกะออกมา นี่เป็นกล่องเหลือมเมาเมา นี่แกะเอามีหลายชั้นซะเหลือเกิน นี่ครับ อันนี้ซิมใหม่ที่เราไปขอมา ซึ่งใส่อยู่ในนี้ แล้วก็มีเงินข้างในอีกห้าร้อยบาทนะ ก็ซึ่งกับถ้าก็ว่า เออ ก็เท่ากับว่าเราได้เครื่องฟรี และนี่ก็คือย้ายค่ายเบอร์เดิมอีกหนึ่งซิมนะครับ คุณเดินเข้าไปเลย หัวชาร์จครับ อ่า เออ ชนกล่อง ศูนย์จุดห้า นะครับ ศูนย์จุดห้า เอ ก็ ชาร์จ แบตมันไม่ได้เยอะนี่ เออ สายชาร์จ หูฟังคุณภาพเข้มข้นนะฮะ นี่ vivo ยังอายนะ หูฟังนะ อืม พูดเล่น พูดเล่น แล้วก็มีแบตให้ ซึ่งผมใส่ไปในตัวเครื่องแล้วนะครับ เก็บให้หน่อย และที่สำคัญมีเคส คือราคาเนี้ยแถมฟรีไม่พอ ฟิล์มเคสมีมาให้หมดนะฮะ ทีนี้มาดูในเรื่องของตัวเครื่องนะครับ ตัวเครื่องเนี่ยเป็นสีกรมสวยงาม ตัวนี้เป็น อ่า ฮะ เหลือเมาเมาเป็นสีเงิน ชุบโครเมียม ตัวข้างเลนส์กล้องก็ชุบโครเมียมมา สวยสดฟุ้งฟิ้งกันเลยทีเดียว มีไฟแฟลชให้อีกต่างหากนะ ราคานี้มีไฟแฟลช อย่าว่าราคานี้เลย เขาแจกฟรีนะ เออ ขอบข้างเครื่องครับ เป็นพลาสติก แต่ว่าก็ไปชุบโครเมียมมาเหมือนกันนะครับ สวยงาม ปุ่มไม่มีก๊อบแก๊ปนะครับ แน่นหนา หนาแน่นกลมเกลียวกลมกลืน นี่ด้านข้างตัวเครื่อง เอ้ย ลำโพง นี่ลำโพง สวยครับ รุ่นนี้สวยเลย นี่ขนาดมือ หน้าจอสี่นิ้ว True Smart Max สี่จุดศูนย์ สามจี นะครับ มาพร้อมหน้าจอนะครับ สี่ นิ้วนะครับ มาพร้อมความละเอียด สี่ร้อยแปดสิบคูณแปดร้อย พิกเซล ในขนาดหน้าจอ สี่ นิ้วถือว่าคมชัดนะครับ เดี๋ยวมาดูคุณภาพหน้าจอว่าเป็นยังไง Android ห้าจุดหนึ่ง CPU Spreadtrum นะครับ เอส ซี เจ็ดเจ็ดสามหนึ่ง Quad Core หนึ่งจุดสอง GHz นะครับ GPU เป็น Mali สี่ร้อย เอ็ม พี สอง นะ อย่างดีนะครับ GPU ให้มา แต่ CPU ก็ใช้ได้เลยนะครับ RAM มาที่ ห้าร้อยสิบสอง เมกะไบต์ ทีนี้ใช้พอไม่พอเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ROM อยู่ที่ สี่ กิกะไบต์ กล้องหลัง ห้า ล้านแบบ Autofocus ด้วยนะแน่ราคานี้ให้ Autofocus มาด้วย แถมมีไฟแฟลชมาด้วย โอ้โห สุดติ่งจริงๆกล้องหน้าสองล้านนะครับเออเป็น Fixed Focus โอ้คุณภาพนี่ Oppo ยังไงนะกล้องหน้าล้อเล่นล้อเล่นตัวนี้รองรับ สามจี อย่างเดียวนะครับ สามจี ก็ สี่จี ไม่ได้รองรับนะฮะ ROM ให้มาสี่กิกนะครับใช้ได้ สองจุด ศูนย์เก้า กิกะไบต์นะครับ สี่เมกะไบต์ลงแอปไปเยอะนะครับเอาไว้ทดสอบก็จะเห็นว่าเหลือหนึ่งร้อยห้าสิบสี่เมกก็ยังลื่นอยู่นะครับทีนี้เรามาบอกกันก่อนว่าราคานี้นะครับ อย่าเอาไปเทียบตัวตัวละพันตัวละ สองพัน ตัวอื่นนะครับคือถ้ามันเป็นราคาเนี้ยได้ฟรีผมก็จะเทียบกับที่มันได้ราคาห้าร้อยแล้วกันว่าห้าร้อยเนี่ยมันได้แค่ไหนนะบางคนบอกมันหนืดมันอะไรเงี้ยคือจริงๆแล้วมันก็ใช่ฮะมันก็หนืดแต่ว่าอย่าลืมนะครับว่ามันเครื่องฟรีแล้วทีเนี้ยมันได้มาแบบมันก็ให้เงินอีกห้าร้อยอ่ะซึ่งผมคิดว่าจริงๆแล้วถ้าห้าร้อยเนี่ยเราซื้อได้แค่โทรศัพท์ สามจี ไม่ก็เป็นจอที่มันมันเล่น Android ไม่ได้แบบเนี้ยอืมแบบเป็นปุ่มกดแต่นี่มันเล่นได้อะแล้วแบบมันเล่นดีด้วยแล้วมันลื่นด้วยนะฮะในความคิดผมคือถ้าราคาห้าร้อยเนี่ยผมว่ามันลื่นนะมันอาจจะมีบางครั้งที่เราเปิดแอปแบบเร็วๆอ่ะสองแอปแบบเปิดปุ๊บแล้วกดแล้วกดแบบรัวๆมันจะมีหน่วงนะครับซึ่งมันเป็นธรรมดาคุณต้องเข้าใจสเปคเครื่องมันก่อนนะครับแต่ถ้าแบบนี้ผมถือว่าใช้ดีแล้วนะครับมันเพราะมันไม่ได้กระตุกอะไรนะ เนี่ยเข้าโทรมันก็ไม่ได้เชื่องช้านะเนี่ยข้อความเห็นไหมฮะคือถ้าเราใช้แอปโดยปกติโดยที่แบบไม่ปรับแต่งอะไรมันก็จะหน่วงเป็นแบบหน่วงเป็นเนืองเนืองแต่ถ้าเราใช้แอปแบบจัดการมันดีๆนะครับเข้าไปบังคับปิดบางแอปที่มัน run มันก็จะเหลือแรมเพิ่มมากขึ้นทำให้บางครั้งการเรียกใช้แอปมันจะไม่เด้งอย่างถ้าเกิดเราเล่นเกมอย่างผมเคยผมทดสอบหลายเกมนะครับแบบพวกแนวแนว Angry Bird อะประมาณนั้นถ้าทรัพยากรมันเหลือน้อยมันเด้งแน่นอนพอไป run Angry Bird เนี่ยเด้งเลยแต่อย่างเกมเนี่ยที่ผมโหลดมามันก็ไม่เด้งนะครับเพราะว่าแรมมันมันพอนะครับทีนี้เดี๋ยวก่อนที่จะมาทดสอบการเล่นแอปเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะครับคุณภาพของหน้าจอหน้าจอมันสี่นิ้วสี่ แปดร้อยคูณสี่ร้อยแปดสิบ พี นะครับมีความคมชัดนะฮะไม่ใช่แบบแตกๆหยาบๆเพราะมันอยู่ในจอสี่นิ้วถามว่าการดู YouTube เป็นยังไงโอ้โหดูได้ดีเลยนะครับเด็กๆหนูๆเนี่ยไปดูการ์ตูนชอบมากผมยังติดใจชอบสีเป็นยังไงปกติแล้วถ้าเกิดเราเห็นหน้าจอประมาณนี้นะครับเครื่องห้าร้อย หกร้อยหรือไปแลกมาตามอ่าพันกว่าบาทผมว่าสู้จอตัวนี้ไม่ได้อันนี้การันตีเลยจอนะครับสีสันสดใสนะครับมุมมองกว้างใช้ได้ดูดิคือถ้าเราคือถ้าเป็นจอแบบ ที เอฟ ที หรือจอแบบ ที เอ็น กากๆที่ใส่มาในมือถือประมาณอย่างเงี้ยมันจะเหลือบเลยคือเวลาเรามองตรงๆมันก็เหลือบเวลาเรามองข้างๆนิดนึงมันก็เหลือบแต่นี่แบบมันดีอ่ะอืมสีมันไอ้ว่าสีมันสดอ่ะแล้วก็สว่างมากด้วยครับจอสว่างมากเอาเป็นว่าจอมันสีดีอ่ะชอบอ่ะเออเนี่ยดูตามนี้เลยนะครับสีกล้องผมไปเลยสีแดงแสดงได้สดดีครับมุมมองกว้างใช้ได้เลยนะครับผมมันไม่ใช่จอแบบกากๆที่เราแบบมันพูดไม่ถูกอ่ะเอาว่าคุณไปอ่านในพันทิปไปอ่านหลายๆคอมเมนต์แล้วกันว่ามันจอมันดีเอางี้ดีกว่าเนี่ยสวยเลย มันก็จะดูได้ สี่ร้อยแปดสิบ พี ครับ อืม สีสวยนะฮะสีสวยนะฮะอย่าดูถูกเครื่องห้าร้อยนะครับ
ก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะจ้าท่านกำลังรับชมกับการ Channel นะฮะก็วันนี้นะครับเรามาอยู่กันกับเกม Doom ครับต่อกันเลยนะฮะอ่านะครับก็วันนี้นะฮะเราจะมาลุยศึกก๊กกัน
ลำโพงดังครับ สบายลำโพงดังเลยนะครับให้ผ่านจอนะครับในราคาห้าร้อยนะครับเต็มสิบให้สิบห้าแม่งเลย <laughs> มันดีทีนี้เดี๋ยวจะมาดูว่าแล้วพี่แล้วถ้าเกิดดูอ่ะ สี่ร้อยแปดสิบ พี ถ้าเกิดดูแบบช่องอ่ะช่องเรา ไอตัวหนังสือตัวนี้เห็นไหมฮะมันเล็กๆถ้าเกิดเราดูใน Full เอช ดี มันจะชัดใช่ไหมเป็น เว็บ GU ZAP มันจะอ่านออก อ่ะผมจะให้คุณดูผ่านกล้องเป็นไงเห็นไหม
ถ้าเล่นสูงสุดไม่ไหวครับคุณตั้ม
อ่านออกนะครับแสดงว่าไอ้ตัวอักษรเล็กๆเนี่ยเราสามารถอ่านได้สบายหน้าจอมีความคมนะฮะแล้วก็สีสันดีคือคุณเอาไปซื้อแล้วดูการ์ตูนได้เลยอ่ะเออเอาไปดูแบบเอาไปดูหนังสบายเลยครับอืม นะเจ๋งอ่ะ เครื่องก็ไม่ได้อะไรนะทีนี้มาดูนะครับว่าแรมมันเหลือเท่าไหร่นะฮะจากการใช้งานของเราแอปพลิเคชันที่กำลังใช้นะครับฟรีแรมอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบห้าซึ่งเมื่อกี้ผมเพิ่งปิด YouTube ไปเดี๋ยวมันจะเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะฮะดูว่ามันรันอะไรบ้างนะครับ นี่ Facebook Launcher มันรันประมาณสิบเมกเสียงเข้าเหรอเนี่ยครับแรมมันจะเริ่มขึ้นนะครับเพราะเพิ่งกี้เพิ่งปิด YouTube ลงไปฮะขึ้นมาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดละซึ่งปกติแล้วมันจะเหลือประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบ สองร้อยเมกประมาณนี้นะฮะประมาณนี้คุณต้อง adapt ใช้กับเครื่องมันเพราะแรมมันน้อยนะครับอย่าง Facebook มาดูการเข้า Facebook ครับ
ค่ะ
Facebook Lite มาแล้ว ก็จะเห็นว่ามันลื่นไม่มีปัญหาฮะโหลดปุ๊บปั๊บวอกดาสวิฟิวนะ รวดเร็วนะครับ Facebook Lite ไม่มีปัญหา ตอบแชท นี่ พิมพ์ นะครับดู เนี่ย ก็ลื่น
ใคร คุยกับใคร
เนี่ยครับก็เล่นได้นะฮะเนี่ยผมก็ว่ามันโอเคนะคือถ้าคุณจะซื้อไปแบบให้ลูกหลานเล่นนะครับเล่นเกมแบบไม่ต้องหนักมากซื้อให้พ่อแม่นะครับไว้รับโทรศัพท์พิมพ์ไลน์คุยกันได้เลยและทีนี้ทัชตัวนี้มันไม่ได้ทัชเพี้ยนทัชกะโหลกกะลากระโปกกระเปกนะฮะมันทัชดีด้วยนะอย่างที่บอกไปเดี๋ยวเราจะมา test anti-touch ให้ดูทีนี้เดี๋ยวจะมาดูกันก่อนว่าสองแอปเป็นยังไงผมจะลบ Facebook ทิ้งไปก่อนนะครับทิ้ง นี่ ความลื่นไหลนี่ดูตามที่ผมทัชผมใช้เลยนะ นะเปิดไลน์นะครับหนึ่งไลน์ โอ้อะไรก็ไม่รู้อีลุงตุงนางไปหมดนะครับ Amway Thailand คลิกเข้าไปนะฮะ ออก YouTube นี่ RAM ห้าร้อยสิบสองนะครับ ซี พี Spreadtrum เราดูกันว่าเป็นยังไง เครื่องตัวนี้เหลือพื้นที่การใช้งานหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเมกโดยประมาณ นี่ฮะลื่นไหมล่ะ ผมว่ามันผมว่ามันใช้ได้เลยนะ ผมไม่รู้จะพูดยังไงก็ว่าเดี๋ยวก็ว่าอวยอีก คือบางคนเอาไปใช้มันกระตุกกระตัก คืออย่างที่บอกครับว่าบางครั้งถ้าเราใช้แอปปกติเนี่ยมันแรมมันไม่พอมันกระตุกอยู่แล้วนะฮะ แต่นี่คือเราใช้แบบทรัพยากร เราบังคับปิดเรา adapt ใช้
เวลาชาร์จตั้งแต่เจ็ดโมงห้าสิบ
เนี่ยจอสวย หยุดนะ เข้าไลน์ เห็นไหมฮะ ใช้ได้นะ เนี่ยสองแอปยังโอเคนะเนี่ยยังลื่นอยู่นะครับ ถ้าเป็นสามแอปนี่จะเริ่มปิดไปปิดแอปไปละ ซึ่งคุณก็มันไม่ใช่ปัญหาใหญ่หลวงมากคือเครื่องฟรีไง เออ เนี่ยใช้ไปดิโหมันก็ไม่ได้กระตุกเนี่ยแรมไออย่างเยอะดูดิ พิมพ์อะไรมาไม่รู้อีลุงตุงนังนะอ่ะเนี่ยข้อความที่เรายังไม่ได้อ่านเพียบเลยเห็นไหมฮะมันก็ไม่ได้กระตุกอะไรขนาดนั้นนะครับมันก็งึกงึกนิดหน่อยนะฮะดูตามความลื่นตามมือฮะผมว่าแค่นี้มันก็ มันก็ทำไปเกินตัวมากแล้วนะ คือเครื่องบางตัวเนี่ยเป็นพันเนี่ยหน้าจอยังไม่สวยเท่านี้เลยนะ เสียงยังไม่ดีเท่านี้เลยนะ เออ แต่อย่าลืมนะตัวนี้มันรองรับแค่ สามจี นะครับ มาดูนะครับ multitouch นะฮะ test multitouch นะครับ ได้สองจุดจากที่ test นะครับ อ่า ไม่มีปัญหานะฮะ ไม่มีปัญหา แต่ถ้าลากตัดกันปุ๊บ แบบใกล้ๆกันฮะ นี่ อาจจะมี นี่ฮะ ใกล้ๆกัน มันก็ไม่เป็นไรนะ ถ้าเราไม่ได้ไปกดแบบตำแหน่งเดียวกันนะ ปุ๊บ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  อ่า แต่ว่าเวลาการพิมพ์เนี่ยแบบพิมพ์เร็วๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะ test ให้ดูว่าเป็นยังไงนะครับ อ่าสมมติเราพิมพ์เร็วๆ multitouch สองจุดนะครับ แบบ คือบางตัวนี้เพี้ยนไปเลยนะครับ นี่พิมพ์ให้ดูนะครับทูมู อ่าเดี๋ยวเราจะพิมพ์ให้ดูนะครับ แบบที่ผมใช้ปกตินะครับ พิมพ์ผิดพิมพ์ผิดตัวมันเล็ก เนี่ยครับ ใช้ได้เลยครับ มันมันไม่เพี้ยนไง มันแม่น แต่ทีนี้แม่นมันเล็กมือผมยังกระเดือฮักไง อย่างที่เข้าใจไปนะครับ ก็ multitouch ก็ประมาณสมบูรณ์อะในราคานี้ถือว่าสมบูรณ์มากนะครับ มันไม่เพี้ยน แต่ว่าเวลากดก็กดทีละตัว ถ้าเกิดไปกดซ้ำกันเนี่ย บางทีมันไม่ติดนะครับ ต้องกดปุ๊บ แล้วก็ปุ๊บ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 ประมาณนี้นะ ผ่านไป Battery อยู่ได้ครบวันนะครับ เกณฑ์ปกตินะฮะ ไม่เยอะเกินไป ทีนี้มา test กล้องครับ กล้องนี้ต้องบอกเลยว่า เอส เจ็ด ยังอายนะ พูดเล่น กล้องครับ ถ่ายหน้าลูกหน้าเมียได้ฮะ ตอนมีแสงสว่าง แต่ถ้าตอนเริ่มไม่มีแสงสว่างปุ๊บเนี่ย โอ้โห ยับยุยี่เยินนะครับ มองไม่เห็น กล้องหลังครับ Autofocus โห ให้ Autofocus มานะ นี่ถ่ายรูป ก็ถือว่า ทำได้เกินราคา เอางี้ดีกว่า กล้องทำได้เกินราคา บางตัวราคาพันหนึ่งยังถ่ายไม่สวยเท่านี้เลยนะครับ เดี๋ยวให้ดูรูป นี่ผมไปถ่ายมานะ มันก็เละๆนะครับแต่ว่าสีสันเนี่ยคือมันไม่ค่อยเพี้ยนมากนะครับคือต้องเข้าใจว่ากล้องมันถูกมันนี่มันเครื่องฟรีอ่ะแล้วกล้องมันแบบว่ามันโอเคอ่ะมีบางคนนะครับที่เราโพสต์ไปเขาบอกว่ารูปโปรไฟล์ผมก็เอากล้องอันนี้ถ่ายเออผมว่ามันโอเคนะฮะ เนี่ย เอช ดี อาร์ นะครับนี่ auto คือถ้าเกิดเราคุยกับแฟนเราอะแฟนเราถามอยู่ไหนแล้วก็สามารถถ่ายบอกได้ประมาณนั้นนะประมาณนั้นแต่ไปใช้งานแบบจริงจังมันไม่นี่แต่ผมถือว่ากล้องราคาเนี่ยผมว่าทำได้ได้ได้เกินราคาราคานี้นะครับห้าร้อยนะอย่าลืมนะอย่าลืมบวกสเปคอื่นเข้าไปด้วยนะเออกล้องเนี่ยผมให้คือมันก็ได้เท่าที่มันได้อะแต่คือผมว่ามันคุ้มราคาละห้าร้อยนะอย่าลืมทีนี้มา test ในเรื่องของ จี พี เอส นะครับผมจะใช้ Wi-Fi test นะฮะเปิดตำแหน่งนะครับ จี พี เอส test คิดว่ามันติดไหม อ่ะ test จี พี เอส นะครับ ยังขึ้นรออยู่นะครับ ยังไม่ on นะ คือตอนนี้ฝนตกครับอากาศไม่ค่อยดีนะต้องบอกไว้ก่อนซึ่งปกติผม test แล้วประมาณเกือบสิบวิขึ้นมาสามดวงประมาณเนี้ยเขียวเลยตอนนี้ฝนตกไม่น่าจะจับได้นะแต่จริงๆผมไม่ได้คาดหวังก็ จี พี เอส มันจะต้องดีต้องอะไรคือเครื่องมันฟรีไงคือถ้ามันให้มากูก็น้ำตาจะไหลแต่ถ้าไม่ให้ก็ยิ้มอยู่แล้วเพราะมันคุ้มเอาเป็นว่าอย่าไปหวังอะไรกับ จี พี เอส มันเลยนะครับ เออดูฮะมันก็ยังมันก็ยังใช้ได้ลื่นอยู่นั่นแหละเห็นไหมหน้าตาก็ประมาณนี้ฮะนี่นะครับเป็นวิจง widget theme theme เนี่ยมีความสวย กว่าบางแบรนด์ด้วยซ้ำ นะฮะธีมมัน เหมือน แซด ที อี Axon เจ็ด เลยตัวใหม่ แซด ที อี ยู ไอ ตัวใหม่มันอะเหมือนเลย นะครับ ใช้ผมว่ามันก็ไม่หงุดหงิดนะ เนี่ยโหลดเข้าใหม่ประมาณนี้ เนี่ยประมาณเนี้ยก็ถ้าเล่นแอปนะครับก็ผมใช้ประมาณนี้ถ้าเกิดใช้พวก Instagram อะไรโดยกินแรมเยอะครับผมว่ามันน่าจะกระตุกกระตักครับอย่างที่บางคนบอกว่ามันหน่วงซึ่งถ้าไหนเปิดเว็บใช้เว็บได้ก็ใช้เว็บไปนะครับมันจะได้ไม่ต้องกินสเปคเครื่องมากอย่าง Facebook ก็ใช้ Facebook Lite ไปนะมันจะได้ลื่นเดี๋ยวเข้าให้ดูอีกรอบหนึ่งเนี่ยเห็นไหมก็มาแล้วเห็นไหมฮะมันก็มันกินสเปคน้อยไงมันลื่นเห็นไหมฮะเออเล่นก็การดูตัวหนังสือครับตามนี้นะครับคมชัดไม่ได้ว่าแบบแตกหรืออะไรนะครับคมชัดอ่านสบายตามากนะครับบอกได้คำเดียวทีนี้มา test ในเกมนะครับปิดแอปก่อนเดี๋ยวมันจะไม่ไหวเอา test เกมนี้แหละครับ Seven Guardian เคย test เกมเบิร์ดละเด้งเครื่องละห้าร้อยแรมห้าร้อยสิบสองเล่นเกม พวกนี้ได้อะหรือพวกเกมที่มันแบบจับคู่แล้วกินอะไรเงี้ยเออมันเล่นได้อยู่แล้วอะ นี่ ไงภาพสวย ฆ่ามัน ยิงครับปวดอัศวินเรามาก่อน มาแล้วไนท์สายเอจิสเต็ง ลุย เกมประมาณนี้เล่นสบายครับไม่ต้องกลัว อ่ะแต่กดออกครับนี่มันเลื่อนอยู่แล้วกดออกครับเห็นไหมฮะมันก็ไม่ได้อะไรเท่าไหร่ แล้วถ้าเราจะมากด ตอบไลน์กระทันหันแบบว่าเออลูกค้าโทรมาบอกว่าเฮ้ยน้องตอบไลน์พี่หน่อยอ่ะเราเล่นเกมอยู่เราเข้ามาไลน์ ซึ่งผมคิดว่าเกมน่าจะเด้งแน่นอนนะครับเพราะแรมมันไม่พออยู่แล้ว จริงๆเครื่องนี้อย่างที่บอกครับ ใช้ เป็นเครื่อง spare เครื่องโทรเครื่องอะไรครับถ้าจะไม่เล่นขนาดนี้ก็ซื้อเครื่องที่มัน อันนี้เอ้ายังเล่นได้อีก <laughs> เออโอเคว่ะได้อยู่ได้อยู่ ถ้าพักนานกว่านี้ก็น่าจะหลุดแล้วแหละ โอเคครับมันก็ไม่มีอะไรจะน่าจะทดสอบแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นเครื่อง True นะครับ Smart Max สี่จุดศูนย์ Plus นะครับเป็นเครื่องที่ดีมากๆสำหรับผมผมชอบมากนะใครจะว่าอวยก็ไม่รู้ว่าผมใช้แล้วไม่กระตุกไม่แหลกก็พอแล้วเพราะผมจัดการอย่างเงี้ยทรัพยากรที่ผมบอกไปถือว่าเป็นเครื่องที่คุ้มค่ามากนะครับถึงจะใช้ได้แค่ สามจี ก็เถอะแต่มันห้าร้อยไงห้าร้อยแล้วได้เงินในซิมด้วยไงเนี่ยเอาเงินในซิมมาโทรมาเล่นเน็ตก็เหมือนก็ได้เครื่องฟรีนะเอามาใช้เล่น ไลน์ Facebook ดู YouTube ดูการ์ตูนโปเกมอนโปเกมอนเนี่ยสบายเพราะภาพมันคมชัดแล้วก็สีสวยด้วยนะฮะจุดพิจารณาราคานี้ก็คงไม่ให้แล้วแหละไม่มีแล้วแหละนะเพราะว่าถ้าจะมีคุณก็คงเป็นคนที่ใจแคบและอคติมากเลยนะครับเพราะผมคิดว่ามันน่าจะคุ้มแหละมันห้าร้อยเองเคสมันก็แถมให้นะครับฟิล์มก็ให้เงินในเบอร์ก็ให้มาอีกห้าร้อยพิจารณาครับ จี พี เอส ละกัน <laughs> เดี๋ยวจะว่าอวยอีกเออเอาพิจารณาไปข้อหนึ่งก็พอนะครับกล้องกากเออมันก็กากอยู่แล้วราคานี้แต่ถ้าให้ผมคิดมันก็น่าจะดีกว่าหลายๆตัวในราคาพันพันกว่าด้วยกล้องมันนะฝากนะครับตัวนี้ไปด้วยถ้าเกิดใครจะซื้อก็เดินเข้าไปในเซเว่นซื้อได้นะครับหรือศูนย์หรือศูนย์ทูทั้งหลายได้เลยเป็นมือถือที่ผมชอบมากนะในภาวะเศรษฐกิจแบบเนี้ยเออไม่มีเงินก็ใช้ตัวนี้ไปก่อนได้นะครับมันไม่หงุดหงิดอ่ะมันสามารถทำธุรกิจอะไรได้เลยสุดท้ายครับขอฝากไว้อย่าลืมว่ามันเครื่องฟรีครับแค่นั้นแหละเออสวัสดีครับ
Beat, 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 beat.